โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เปลี่ยนแนวนิดนึง อยู่ในเกม Counter Strike นะ ภาค Source อ่า ก็มาเล่นกับบอท แล้วก็ไม่มีอะไรก็เปลี่ยนแนวนิดนึงนะ โอเค คราวนี้ก็จะได้เห็นความอ่อนของผมนะครับว่าเล่นเกมอ่อนขนาดไหนครับ ขนาดสู้กับบอทนะครับ <laughs> ไม่ได้ เออ เออ โห เสียงปืนดังจัง รู้สึกเสียงปืนดังมากนะ ไม่รู้จะได้ยินเสียงผมหรือเปล่า ก็เดี๋ยวปรับ เมื่อกี้เหมือนปรับเสียงเกม เอ้ย เหลือสามตัวเองเหรอ สองตัวละ อยู่ไหนกันหมด ยังไม่ได้ยิงใครเลย เอ้ย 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 เห็นความห่วยหรือยัง <laughs> ยิงใครไม่โดนเลย นี่คือบอท easy นะ โอ้โห ยังสู้ไม่ได้ พระเจ้า โอเค เราจะมาดูกันว่าคนที่มันยิงผมเนี่ย จะอยู่ได้นานขนาดไหนนะ ตอนนี้ โอ้ มันจะโดนยิงหัวไปนิดนึง <laughs> แล้วไม่ตายได้ไงวะเนี่ย โอเค กำลังเดินไปแล้ว ตอนนี้ เขาบอกว่า เวอร์ชันนี้นี่ไม่รู้ทำไมนะ ฆ่าบอทไม่ได้ หรืออาจจะผมฆ่าไม่เป็นก็ไม่รู้นะ ตอนเล่นในภาค หนึ่งจุดหก นี่ฆ่าบอทได้นะ แล้วมันจะจบไหมเนี่ย เพื่อนอยู่ตั้งไกล หนึ่งต่อหนึ่งนะตอนนี้ จะจบไหม เพื่อนก็รออยู่ตรงนี้จังเลย ไป เร็ว เร็ว เดินไป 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 ไปสิ โอเค เอาหยุดอีก มันอยู่รออยู่ที่นู่นแล้วเนี่ย ไปเร็ว เอา เอา ติด ติด ติดอะไร ไป โอเค อันนี้ก็จะได้เจอสักทีนะ อุตส่าห์นั่งรอ นู่น ยิง ยิง โอเค อะไรนะ ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ไป โอเค เซตเดิมอะ เล่นโหมดปืนพก เพราะว่าปืนพกยังสู้เขาไม่ได้เลย จะเล่นทำไมปืนกลจริงไหม ไป ไปเลยเพื่อน Need backup ยิง เอา เอา sorry เต็มหน้าเลย ขอโทษ เอ้ย อุ้ย ตกใจ ตกใจหมดเลย ทำไม อยู่ไหนกัน อยู่ไหน เอ้ย ยิง ยิง ยิงอีก เออ ใครอีก สองตัว ตรงไหน หัน ชึบ ไม่มี อยู่ไหน อุ้ย ตกใจ โอเค โอเค อยู่ไหนกัน ชึบ ชึบ หัน ไม่เจอ อยู่ไหน อยู่ฐานนะ ห้องโปรเจคเตอร์ แน่ใจ เมื่อกี้เหมือนเข้าไปแล้ว อ้าว เออ จริงด้วย เพื่อนเราตาย กำลังไป เราจะไม่ช่วยตัวประกันนะ จะเล่นแบบชนะขาดนะ เล่นแบบ เฮ้ย เอ้ย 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 สามนัดนะ โดนนัดเดียว เจ้า เวทบี้ทีม ฮะ ตาที่สาม ตานี้จบพอละ คลิป เผื่อเดี๋ยว อาจจะมีคนทนความอ่อนไม่ไหว ทนความกากของผมไม่ไหวก็ให้เล่นห้านาทีก็พอ อย่า ยิง เอ้ย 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 หัวแตกเลย อย่า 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 อย่ายิง อย่า เออ โอเคครับ <laughs> ตายจนได้ มีใครใช้ปืนคู่นะ โอเค ก็แค่เปลี่ยนแนวนิดนึง มาเล่นเคาน์เตอร์นะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย